ในพอดแคสต์ Mind the Game นะครับของ lebronjames กับ Steve Nash เนี่ยใน EP ที่เชิญ lukadoncic มาพูดคุยนะครับ มีหนึ่งคำถามที่เข้าเป้าแล้วน่ามาคุยต่อมากๆสตีฟ แนชเนี่ยเขาสนใจว่าบาสยุโรป มันเกิดอะไรขึ้นทำไมในช่วงหลังผู้เล่นยุโรปก้าวมาเป็นตัวท็อปในระดับ NBA จะเห็นได้ว่าทศสมัยนี้มีแต่ผู้เล่นยุโรปที่ได้ MVP ยานิสโยคิดลูก้าก็เป็นตัวเทพตัวยุโรปเนี่ยตอนนี้กำลังแบบตึงๆเลยและอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมีเวมบี้อีกเขาเลยเกิดความสงสัยว่ายุโรปเนี่ยเขาทำบาสยังไงกันมันถึงก้าวมาทัดเทียม NBA แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ NBA เกิดอะไรขึ้นกับอเมริกาที่ดูจะลดระดับลงตรงนี้ลูก้าและเลบอนแชร์ประสบการณ์ได้น่าสนใจมากๆแล้วคอนเทนต์นี้มีประโยชน์กับน้องๆหนูๆที่กำลังเริ่มเล่นบาสหรือกำลังเล่นบาสอย่างจริงจังอยู่ไปรับฟังพร้อมกันนะครับ
ใต้แป้น STORY
ประเด็นแรกนะครับเป็น keyword ที่สำคัญมากนั่นคือการให้โอกาสเด็กในการเล่นกีฬา lukadoncic เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้เล่นหลายกีฬาเลยเขาเล่นบาสเล่นฟุตบอลตีเทนนิสเล่นวอลเลย์ลองทุกกีฬาเลยจนรู้สึกว่าบาสเกตบอลเนี่ยคือสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดเขาถึงเริ่มฝึกบาสอย่างจริงจังเริ่มเล่นบาสอย่างจริงจังหลังจากลองมาทุกกีฬาแล้วนะครับส่วนเลบรอนเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เด็กอเมริกาเนี่ยมันเป็นเหมือนธุรกิจเนอะเด็กอายุ8 9 ขวบ10 ขวบ12 ขวบเริ่มจะฝึกบาสมีเทรนเนอร์ส่วนตัวฝึกอย่างจริงจังมีคนทำร่างกายเล่นกันอย่างซีเรียสตั้งแต่เด็กเลยแค่12เนี่ยก็ต้องเข้าลีกเล่นกันอย่างเครียดละแล้วปีเดี๋ยวนี้บาสอเมริกาเนี่ยเมื่อก่อนรายการใหญ่เนี่ยมันจะมีปีละ2ครั้งแต่ทุกวันนี้บาสมันเป็นธุรกิจไปหมดแล้วคนจัดบาสก็มาจัดบาสหาเงินเราจะเห็นได้ว่าเด็กเนี่ยบางทีเนี่ยแข่งกันทั้งปีเลยมีรายการให้แข่งกันตลอดมันเลยอยู่กับความเครียดความกดดันแล้วไม่ได้เล่นจากความสนุกเนี่ยมันก็จะหมดไฟเร็วจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยอายุประมาณพอพ้น20เนอะเล่นมหาลัยเล่นแบบระดับ NBA หรือเล่นอาชีพเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาเล่นมันมามากแล้วเล่นมาเป็น10 ปีแล้วเขาหมดไฟในการจะไปต่อจุดนี้ความรักกับธุรกิจก็เป็นเรื่องต่างกันนะครับส่วนlukadoncicเนี่ยได้แชร์ต่อว่าในสมัยที่เขาเล่นที่ริวมาดริดเนอะย้ายไปอยู่ริวมาดริดตอนอายุ13ที่ริวมาดริดเนี่ยใช้ชีวิตแบบคล้ายๆเด็กไทยเลยตื่นเช้าซ้อมเช้าประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ย9โมงถึง5โมงเย็นไปเรียนหนังสือ ซึ่งสตีฟ แนชกับ lebronjames เนี่ยก็อึ้งมากบอกเฮ้ยคุณเรียนนานขนาดนั้นเลยเหรอเรียนตั้งแต่9โมงยัน5โมงเย็นนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย6โมงถึง3ทุ่มจะเป็นเวลาที่ lukadoncic เนี่ยกลับมาซ้อมบาสที่เรอัลมาดริดแล้วก็ที่นั่นเนี่ยการซ้อมเนี่ยจะเน้นพื้นฐานเป็นหลักเลยเขาบอกว่าในการซ้อม3ชั่วโมงเนี่ย45นาทีแรกเนี่ยเป็นการ warm up ฝึกพื้นฐานทั่วไป ที่ยุโรปจะฝึกพื้นฐานเยอะมากๆและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเล่นซึ่งการเล่นเนี่ยจะใช้การเล่นแบบ transition เป็นหลักจะเล่นแบบสถานการณ์จำลองเหตุการณ์บุก2บุก2ป้องกัน1บุก3ป้องกัน2บุก4ป้องกัน3เขาจะใช้แบบการได้เปรียบตัวประกบ1คนแล้วก็จำลองสถานการณ์เล่นเร็วๆแบบนี้ตลอดเพราะในเกมการเล่นจริงๆเนี่ยเราก็จะเล่น 2-1 3-2 4-3 กันอยู่บ่อยครั้งตรงจุดนี้เป็นจุดต่างซึ่งlebronjames ได้บอกว่ากับทางอเมริกาเนี่ยก็จะต่างออกไป อเมริกาจะเน้น skill ส่วนตัว สมมุติหลุดมา 3-2 เขาก็จะคิดว่า mindset ของเด็กเนี่ยก็จะเป็นว่าฉันจะโยกผ่านคนแรกจะยังไงจะ spin move หลบคน2ยังไงและจะเข้าไปวางบอลยังไงเขาบอกว่าตอนนี้ เด็กอเมริกาเนี่ยเน้นความสามารถเฉพาะตัวให้สูงที่สุดมันต่างจากยุโรปที่เลือกจังหวะที่ดีที่สุดแล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยก็จะเล่นไปเลย 3-3 5-5 1-1 สถานการณ์เนี่ยจะเน้นใช้ skill ส่วนตัว จุดนี้เป็นจุดที่ต่างกันมากฝั่งยุโรปเล่นให้เข้าใจจังหวะของเกมฝั่งอเมริกาเน้นเล่นให้ตัวเองเนี่ยมี skill สูงสุดจุดนี้จึงต่างกันมากและก็อีกหนึ่งประเด็นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้บาสเกตบอลในอเมริกาเนี่ยมันเป็นธุรกิจ มันต่างจากยุโรปที่ยุโรปเขายังเป็นบาสเหมือนระบบทีมเขาไม่ได้สนใจใครคนใดคนหนึ่งคุณจะเก่งยังไงก็ตามเขาก็ไม่ได้ปั้นคุณคนเดียวเขาก็สอนผู้เล่นทุกคนเนี่ยเหมือนกันแล้วก็ให้คำแนะนำพิเศษนิดหน่อยส่วนอเมริกาเนี่ย พวกเหล่าโค้ชในระดับเด็กๆเนี่ยเวลาเจอเพชรสักหนึ่งเม็ด เจอเด็กสักหนึ่งคนก็พยายามจะทุ่มเททุ่มโฟกัสให้เด็กคนนี้มันเก่งที่สุดมันดังที่สุดพอเด็กมันเก่งเด็กมันดังมันก็จะเกิดคำถามว่าไอเด็กคนนี้มันเด็กของใครแล้วคนปั้นมาเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงไปทำหาเงินต่อได้ไปทำธุรกิจต่อได้จะเห็นได้ว่าอเมริกาเนี่ยเน้นบาสเป็นธุรกิจส่วนยุโรปยังเป็นบาสแบบเป็นระบบมากกว่าเลยจะมี mindset ว่าผู้เล่นยุโรปเนี่ยเน้นทำเพื่อทีมเล่นยังไงให้ทีมประสบความสำเร็จส่วนอเมริกามันจะเกิดความคิดที่ว่าเด็กบางคนเนี่ยจะทำยังไงให้ตัวเองเฉิดฉายมากที่สุดจุดนี้ก็จะต่างกันและก็lebronjames ได้พูดอีกหนึ่งอย่างว่าตอนนี้ โซเชียลมีเดียเนี่ยก็มีผลต่อเด็กมากๆเด็กบางคนจะเล่นเพื่อไฮไลท์เพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเวลาเล่นอยู่มีคนถ่ายมีกล้องอยู่จะทำยังไงก็ได้ให้ play นั้นเกิดไฮไลท์ไปเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียซึ่ง เขาบอกว่าตรงนี้ผู้ใหญ่หรือโค้ชเนี่ยต้องคอยแนะนำให้ดีเล่นยังไงเล่นให้เกิดไฮไลท์หรือเล่นให้ถูกถ้าไม่บอกเขาแต่เนิ่นๆมันอาจจะเป็นผลเสียระยะยาวกับเด็กนะครับแล้วก็อีกหลายจุดเนี่ยเลบรอนได้บอกว่าจุดที่มันต่างเนี่ยยุโรป เขาจะแข่งกันประมาณแค่สัปดาห์ละครั้งเกมการแข่งขันจะไม่เยอะมากแต่ว่าอเมริกาเนี่ยพอเด็กมันเริ่มเล่นได้แล้วเนี่ยมันจะไม่กลับมาฝึกพื้นฐานแบบยุโรปยุโรปยังเน้นการฝึกเป็นหลักแล้วก็ลงทีมอาทิตย์ละครั้งประมาณนี้แต่อเมริกาเนี่ยจะเน้นเล่นเกมเป็นหลักพอมันมีเกมการแข่งขันเป็นธุรกิจแล้วเนอะ ผู้โค้ชเนี่ยก็จะส่งเด็กเนี่ยให้ไปเห็นว่าเฮ้ยเด็กฉันเก่งนะมารายการนี้เด็กฉันเก่งนะไปรายการ2รายการ3เด็กอเมริกาเนี่ยจะแข่งเยอะมากเลยทำให้พื้นฐานของเด็กเนี่ยมันอาจจะละหลวมไปจากยุโรปซึ่งที่ยุโรปเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตาม lukadoncic ได้บอกว่ายังไงก็ตามคุณต้องเล่นเพื่อทีมคุณต้องเล่นพื้นฐานเป็นหลักแล้วก็เล่นยังไงก็ได้ให้ทีมเกิดประโยชน์สูงสุดจะเห็นได้ว่า culture วัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเริ่มจะต่างกันนะครับแล้วก็จุดสำคัญเนี่ยเลบรอนก็บอกว่าตอนนี้ มันมีหลายอย่างที่ต่างกันเนอะและจุดที่ยุโรปเนี่ยเริ่มจะไม่กลัวอเมริกาแล้วเขาเล่นกับอเมริกาบ่อยเริ่มจะคุ้นชินไม่กลัวอเมริกาแล้วก็ฝึกพื้นฐานได้ดีแล้วก็พัฒนาบาสได้อย่างรวดเร็วนะครับจุดสำคัญเนี่ยมันเป็นจุดที่lukadoncic กับเลบรอนอยากจะแชร์ถึงนักบาสทั่วไปเนอะเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยยุคสมัยเนี้ยมันเป็นยุคโซเชียลมีเดียเนอะเราจะเห็นได้ว่าเวลามีโค้ช skill มาสอนบอกว่าเฮ้ย คุณเตรียมดูท่านี้แล้วเอาท่านี้เก็บใส่กระเป๋าคุณไว้เอาไว้ใช้เขาเรียกคำว่า bag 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 นะซึ่ง lebronjames บอกว่าโหผมไม่เข้าใจเลยอ่ะผมไม่เห็นมีไอ้กระเป๋าแบบที่เขาบอกกันไม่เห็นมี bag แบบที่เขาบอกกันผมไม่มีเห็นมีท่าโยกซ้ายโยกขวาอะไรแบบที่เขาทำกันหรือบางคนเนี่ยยังแซวเลบรอนว่าเฮ้ยเลบรอนคุณเนี่ยไม่มีทักษะอะไรเลยคุณทำแต้มเยอะขนาดนี้ได้ยังไงคุณก็ได้แต่ตัวใหญ่แต่เลบรอนบอกว่าตอนนี้ ทุกคนเนี่ยอินกับเทคนิคการเลี้ยงบอลเยอะเหมือนสมัยใหม่แต่ว่าคุณไปดูยุคไมเคิลจอร์แดนดิจอร์แดนเขารู้ว่าเขาจะไป baseline แล้วไป fadeaway เขาเลี้ยงบอลน้อยมาก เลี้ยงบอลครั้งสองครั้งไปถึงจุดหมาย แล้วก็จบสกอร์ แต่เดี๋ยวนี้ท่ามากมายความหมายไม่มี เลี้ยงนู่น cross นู่นลอดนี่ไขว้นั่นไขว้นู่นไขว้นี่ บางทีเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เลยว่า จุดหมายของการทำท่าเหล่านั้น คือไปทำอะไรต่อ แต่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เลี้ยงเก่ง แต่เขาเลี้ยงไม่มาก แล้วก็ไปอย่างจุดที่เขาต้องการได้ เขาบอกว่าตรงเนี้ย ไอ้ท่ามากมายหรือ skill เนี่ยมีไว้มันก็ดี แต่ keyword สำคัญเลย มีและรู้หรือเปล่าว่าจะต้องมาใช้ยังไง รู้หรือเปล่าว่าคุณมีบทบาทยังไงในทีม ทุกคนเลี้ยง skill เหมือนกันหมด แต่ถามจริงๆเนี่ยทีมบาสเนี่ยมันมีบอลลูกเดียว คนจะเลี้ยงจริงๆเนี่ยสมมุติเป็นเลเกอร์เนี่ยแค่ 3 คนพอละลูก้าเลบอนลีฟ3คนนี้ ก็ครองบอลกันหมด 48 นาทีละ ไม่จำเป็นที่ว่าทั้ง 12 คนต้องเลี้ยงบอลดีทั้งหมด สู้เข้าใจบทบาทตัวเอง ฉันเป็นผู้เล่นเกมรับไปเล่นเกมรับให้ดี ฉันเป็นมือ 3 and D รับให้ดี แล้วส่งไปโล่งๆอ่ะยิงให้ลง ไปพัฒนาตรงนั้นดีกว่า เขาบอกว่าจุดสำคัญของบาสเนี่ย ทุกคนต้องรู้ว่าอะไรคือจุดแข็งของตัวเอง จุดแข็งจุดขายคืออะไรทำจุดนั้นให้เด่น และก็ทำจุดนั้นให้มันสุดๆไปเลย เมื่อมันสุดจะมีคนมองเห็น ไม่ต้องเก่งทุกอย่าง เก่งเฉพาะจุดที่ตัวเองเก่ง แล้วนำมาใช้ในเกมให้ดีที่สุด นี่คือคำแนะนำของเรบอน ซึ่งผมว่ามันเป็นประโยชน์มากๆกับบาสสมัยนี้นะครับ แล้วก็แชร์ต่อนิดนึง เลยอยากรู้ว่าผมก็อยากรู้ว่าที่ยุโรปเนี่ยเขาฝึกยังไงต่อ เขาเน้นอะไร เขาคิดยังไงนะครับ lukadoncic ได้บอกว่า ในสมัยที่อยู่ที่เรอัลมาดริดเนี่ย academy เขาเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือ 1. พื้นฐานต้องฝึก footwork จำเป็นมากๆบาสเกตบอล IQ การอ่านเกมสำคัญมากๆ แล้วก็การยิงที่ถูกต้อง จังหวะยิงที่ถูกต้องสำคัญมากๆ แล้วก็รวมถึง วินัยในทีม ในทีมจะดูแลทุกคนเท่ากันหมด ไม่มีซูเปอร์สตาร์สร้างทีมจากความราบเรียบ ทุกคนเหมือนกัน มีความคิดเดียวกันว่าทำยังไงให้ทีมเกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ในการฝึกซ้อมเนี่ยทางยุโรปเนี่ยจะเน้นเล่นพื้นฐานเป็นหลักเลย พื้นฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และเมื่อเริ่มจะโตขึ้น ร่างกายก็เริ่มจะเติม แกนกลางลำตัวต้องฝึก พลังกระโดดต้องฝึก ความคล่องตัวต้องฝึก cardio หัวใจระดับสูงระดับ 4 ระดับ 5 ต้องฝึก แล้วก็สิ่งสำคัญนอกสนามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดูเทปของตัวเอง ดูเทปของคู่ต่อสู้ การเข้าใจแท็กติก การเข้าใจแผนของโค้ชแล้วก็การเลือกจังหวะตัดสินใจให้ถูกจังหวะ จุดนี้ก็ต้องฝึกเช่นกัน แล้ว key สำคัญเนี่ยนั่นคือการอ่านเกมรับ อ่านว่าทีมตรงข้ามเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรบ้าง เราจะต้องโจมตียังไงทีมรับตรงข้าม แล้วก็การคุมเกมการ control บอลก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เอาแหละนี่คือระดับเยาวชนนะครับ ไหนๆจะจบคลิปละ ผมขอแถมระดับยุโรปที่เตรียมจะไป NBA เนอะเขาบอกว่าในตอนขั้นตอนที่จะไป NBA เนี่ยมันก็จะมีระดับการเตรียมตัวที่มากขึ้นนะครับ การเล่น weight training จะต้องเล่น weight ที่หนักมากๆ เสริมความแข็งแรง เล่นจำนวนน้อย แต่ว่าเล่นหนัก แล้วก็การ cardio การฝึกความอึดความถึกความทน จะมีอยู่ในโปรแกรม และ skill การเลี้ยงบอลระดับสูงต้องทำ การจ่ายบอลในภาวะกดดัน จะต้องทำให้ได้ดี การชูตมุมต่างๆ การยิงจังหวะต่างๆ ต้องฝึกเพิ่ม และการฟื้นฟูร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการยืดเหยียด การนวด การหากายภาพ และการควบคุมน้ำในร่างกาย นี่คือจุดสำคัญมากๆ คุมน้ำในร่างกาย ปริมาณน้ำที่ดื่มไปเนี่ยพอไหม เกลือแร่ที่ดื่มไปเนี่ยมันพอหรือเปล่า ถ้า control ตรงนี้ไม่ดี ร่างกายอาจจะป่วยได้ง่าย รวมถึงอาหารจะกินไก่ข้าวผัก แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปไส้กรอกอะไรเงี้ยจะไม่ทาน อาหารทะเลเลี่ยงได้เลี่ยง น้ำดื่มให้ถึง กินอาหาร 4-6 มื้อให้พอดี เพื่อฟื้นฟูร่างกายได้ดีพอจะเล่นอาชีพนะครับ เอาล่ะ เราจะเห็นได้ว่าทางยุโรปเนี่ย mindset วิธีคิดต่างจากอเมริกามากๆ หลายต่อหลายอย่างเอาไปเรียนรู้นะครับ เชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆเนอะซึ่งตอนนี้บาสบ้านเราบูมมากๆ แล้วยังหาหลักไปไม่เจอว่าเราจะไปยุโรปดี ไปอเมริกาดี ตรงนี้เอาไปลองฟัง แล้วก็ลองคิดดูว่าจะไปแบบไหนต่อ ถ้าคิดไม่ออกมาปรึกษาได้ เดี๋ยวให้คำแนะนำได้สำหรับคลิปนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วจ้ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะจ๊ะ ถ้าเป็นประโยชน์กดประโยชน์มาแล้วกันนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ